สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับ พี่น้องคนเก่าคนเดิมครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูครับพี่น้อง อบไก่ครับ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง เป็นหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่ครับ อบไก่บ้านครับพี่น้อง มื้อนี้สังหารไก่แม่ กำลังเป็นสาวพี่น้อง กำลังมันพ่อแม่พี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ หน้าตาสีสันนะครับเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ยอดของบ่าวนิลก็บ่หลายปานใดนะครับเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย บ่ได้ใส่เสื้อ <laughs> อบไก่พี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้มาแซ่บๆกันเด้อ หอมหอมพี่น้องหอม จัดหนักจัดเต็ม ใส่ไก่พี่น้อง ใส่ไก่ กับข้าวเหนียวเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง ไตครับไต
เนาะ ก็บอกเขาเจ้ามีหลายเมนูซื้อมาให้เบิ่ง แกงผักขี้เหล็กก็มี
แซ่บกันครับพี่น้อง แซ่บกัน
เอ้า แม่ไปใส่วะ
อบไก่พี่น้อง อบไก่พี่น้อง อื้อหือ เผ็ดครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ คลิปของบ่าวนิล ลงพุงก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ คลิป 2-3 นาทีนำนะครับพี่น้อง แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแต่คลิปสั้น ต้องมีคลิป 2-3 นาทีนำพี่น้อง เก็บชั่วโมงไปนำนะครับ พี่น้องเบิ่งจบบ่จบกะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวนิลก็จะประมาณ 3 นาทีครับพี่น้องนะครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังมากมาย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮาเนาะ บ่ต้องไปหวังอิหยังมากมาย เฮ็ดเดินไปพี่น้อง แม่นเฮาสิได้เงินนั่น เพิ่นบ่ได้ก็แล้วบ่เป็นหยังนะครับ ทำเพื่อความสนุกนะครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ว่าไปมากินมาถาดอยู่ดอกบางท่ง
เอาใจไปใส่
ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอพอไปเท่านี้ครับพี่น้อง อบไก่มื้อนี้แซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แม่บ่